ลูกๆทุกคน ที่ให้โอกาสกับคนแก่ๆมา คุยด้วย นะ ผมเองก็
ขอเสียงหน่อยครับ
เป็นคนเกาะปันหยีโดยกำเนิด และก็ เป็นนักเรียนรุ่นแรก ที่จบป.4 ที่นี่และแจวเรือไปเรียนในโรงเรียนดิว ก็ไปอยู่ที่นู่นไปอาศัยอยู่ที่ท่าเรือ
น้ำขึ้นแล้ว
ผมก็เลยมีโอกาสขอโทษเล่าส่วนตัวนิดนึงก็มีโอกาสกำไรนิดหนึ่งว่า
น้ำขึ้นแล้ว น้ำลงอ่ะ
ตอนเด็กๆอยู่ม.1 ถึงม.3 ม.6 นะ อยู่กับจีน
กองอย่างนู้นขาว
และหลังจากนั้น ก็ไปอยู่กับ คนมาลายู ก็สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆก็ ผมเป็นนักเรียนรุ่นแรกของเกาะปันหยีที่แจวเรือไปเรียน2 คนนะ คุณประโมทเจ้าของแรมภูมา เรา ขาไปนี่ผมแจวประโมทนั่ง ขากลับประโมทนั่งผมแจว ก็เปลี่ยนกัน
<laughs> ว่าก็ดีนะ
ก็ที่นี่เมื่อก่อนเราไม่มีน้ำนะไม่คนเกาะปันหยีไม่มีน้ำจืด แม้แต่นิดเดียว แต่ทำไมเราอยู่กันได้ ก็ภาษิตโบราณคนแก่ๆของคนเกาะปันหยี คนแก่มากเลยนะ เวลาแกพูดอะไรก็ออกมาเป็นโครมเป็นกลอนหมดเลยสอนลูกสอนหลานนี่สอนด้วยเป็น แน่ๆเนี่ย ปู่ทวดของคุณสิทธิ์เนี่ยนะ แกดีมากเป็นคนเก่ง ก็เลยแกบอกว่า น้ำร้อยไหหรือจะเท่าน้ำใจสักหยดเดียวนี่เป็นของคนเกาะปันหยีตั้งแต่กำเนิดเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเกาะปันหยี เวลาจะไปเอาน้ำใช้ไหนะไหปาก อิวเรียว ที่เราใช้ไหเพราะว่าเราต้องแจวเรือไป เวลาพา ใส่น้ำในไหและแจวกลับบ้านน้ำมันจะไม่หกถ้าใส่ถังนี่มันจะหกก็เลย มาเอาน้ำที่นี่ที่นี่จะใช้เฉพาะ ในช่วง เดือน7เดือน7ไปถึงเดือน12 เพราะฝนมันจะตก
7 8 9
ฝนตกข้างบนนั้นมันจะมีแอ่งน้ำอยู่แล้วน้ำมันจะไหลมาทางภูเขาตรงนั้นแล้วก็เรา ผ่า ไม้ไผ่ผ่าสอง เอาไปรับแล้วต่อลงใส่ไห นะก็ เด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก อยู่โรงเรียนเรานี่เวลาอยู่โรงเรียนป.4 ป.3 ป.4 นี่ จะเข้าเวรกันวันละ2 คน เอาไหใส่ในเรือวันละ2ไหและแจวมาคือเอาน้ำไปให้ครู นะ คุณครูนี่ไม่มีน้ำใช้เพราะฉะนั้น คุณเกาะปันหยีเมื่อก่อนนี้เราไม่มีน้ำ แล้วก็พอ ฝนมันแล้ง น้ำข้างบนไม่มีเราก็ไปเอาน้ำที่ในเขาเรียกว่าบ่อในสวน ต้องแจวไปนู่นไปอยู่นู่นอีกแล้วก็ตรงโน้น บ่อตรงนั้นมีอยู่2บ่อ เราก็ต้องไปนั่งใช้ ด้วยคนที่มันมากใช้ ครกบ้านเรานะกะลานะตักใส่ถังแล้วก็เอามาใส่ ในไหและแจวกลับบ้านนะ เมื่อก่อนคนเกาะปันหยี อาบน้ำอย่างผมนี่ไปโรงเรียนอาบน้ำวันละ1ขันเท่านั้นเอง อาบน้ำเค็มแล้วก็มารดน้ำจืด1ขันแล้วไปโรงเรียน นะเราลำบากมากการเรื่องน้ำ นี่เป็นที่มาของ เขาตรงนี้เรียกว่าเขาตักน้ำนะตักเนี่ยเป็นภาษาใต้ว่าไปเอามาไปตักไปตวงมาเนี่ยนะ เขาตักน้ำ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นทางแยกนะถ้าเราไปดูจดหมายเหตุ ของรัชกาลที่5นะ พระราชเลขาเคยบันทึกไว้ว่าเช้าตื่นมาไปจอดเรือที่ปากน้ำเกาะปาหยี ช่องหนึ่งไปเขา อะไรนะ
ไม้แก้ว
พังอันนี้เนี่ย เขาพังอีกช่องหนึ่งขึ้นไปยังกระโสมเพราะตรงนี้จะขึ้นไปกระโสมได้ ในรัชกาลที่5พระองค์ท่านก็มาเสด็จประพาสมาที่นี่ก็ ให้ความสำคัญกับเกาะปันหยีด้วยดีตลอดมาและก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวเกาะปันหยีว่า พระมหากษัตริย์ เกือบ ตั้งแต่รัชกาลที่5เป็นต้นมานี่นะจะเสด็จประพาสเกาะปันหยีมาโดยตลอดนะ จะเป็นรัชกาลที่6ที่7และก็ ที่8ก็คงจะไม่มีโอกาสแต่มารัชกาลที่9นี่มาทั้งชุดใหญ่เลยนะฮะตั้งแต่พระชนนีมาแล้วก็ขอบอกเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งว่าตอนที่สมเด็จพระชนนีเสด็จประพาสเกาะปันหยีนั้นทำให้เกาะปันหยี เกิดแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งคือเรือทหารเนี่ยเขาจะมาจอดลงในที่แอ่งน้ำลึกเพราะเขามีเครื่องเรดาร์ ที่ใต้เขานมสาวตรงนั้นเรียกเขานมสาวนะ มันจะมีแอ่งน้ำ ร่องน้ำลึกอยู่แต่คนเกาะปันหยีไม่รู้ เมื่อสมเด็จพระชนี เสด็จมาในสมัยนั้น เขาเอาเรือรบเนี่ยไปจอดตรงนั้น ทำให้คนเกาะปันหยีรู้ว่าตรงนี้เป็น แอ่งน้ำลึกแล้วเราก็ สามารถที่จะกอบโกยเอากุ้งหอยปูปลาได้เยอะเขาเรียกตรงนั้นว่าวังแม่เจ้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะเป็นบุญกุศลอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ ของเกาะปันหยีเราก็มีน้ำแค่นี้นะเมื่อก่อนน้ำไม่มีใคร จะเป็นยังไงก็ บางครั้ง3 วันอาบทีก็ได้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็ น้ำประปานั้นเราเริ่มใช้เมื่อปี 37 38 ตรงนี้นะ โดยที่เรามีบุญวาสนาอย่างหนึ่งว่ามีเด็กพังงาเด็กที่วังหม้อแกงเนี่ยไปเป็นผู้ใหญ่อยู่ในการประปาภูมิภาคกรุงเทพลงมาเกาะปันหยีแล้วทำ โครงการใหญ่สมัยนั้นประมาณสัก40 ล้านหรือ37 ล้านตรงนี้นะ ต่อท่อจากนนมานี่เราก็ได้อานิสงส์จากคนพังงา ที่ไปเป็นใหญ่ตรงนั้นแล้วก็ ต่อน้ำประปามาที่นี่เราได้ใช้กันมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าอะไรแต่ตอนนี้เราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะแต่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ลุงอ้วน เรียกลุงดีกว่าเนาะลูกเนาะลุงอ้วนขอขอบคุณว่าพวกเรายัง คิดว่าจะฟื้นฟูสมัครที่เกาะปันหยีตรงนี้ 2513 ปลัดคุ้มแสงสิน บอกว่าตอนนั้นครูอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเริ่มปีแรกเลย เริ่มปีแรกที่เขาถ่ายโอนมาอยู่อบจ. ก็ปลัดคุ้มก็บอกว่า ไอ้ฐาน หาพรรคพวกมาลงไปเที่ยวขอเป็นกันกันดีกว่าเราจะ ปลุก การท่องเที่ยวโดยใช้เรือนงพังงา ลงมาแล้วก็เที่ยวให้ ตอนแรกก็เป็นพวกครูพยาบาลเนี่ยนะช่วยกัน อธิบายคุยอะไรต่ออะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งมา ปลุกมาตรงนั้นแล้วก็มาถึงณวันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะก็บอกลูกๆว่าผมเองนั้น เป็นเด็กเกาะปัญญีแล้วก็ไปเรียนต่อจนกระทั่งจบ ปริญญาตรีที่ประสานมิตรแล้วก็ปริญญาโทก็ประสานมิตรแต่ผมโชคดีอย่างนั้นลูกนะ ตั้งแต่ผมเป็นครูมาเนี่ยผมไม่เคยเป็นครูน้อยเลย เพราะโรงเรียนที่ผมบรรจุครั้งแรกเป็นโรงเรียนครูคนเดียว เป็นทั้งครูใหญ่เป็นทั้งครูน้อยเพราะว่าผมไม่ค่อยบายนะเป็นบ้าแต่ผมยังคิดถึงว่า ถ้าเราไปอยู่ในเมืองกันหมดและเด็กข้างนอกเขาจะไม่มีโอกาส ก็ ปลุกปั้มจนกระทั่งว่า ก็สบายๆอยู่ตามภาษาครูก็อยู่สบายๆมีอะไรก็ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน สำหรับ ข้อมูลตรงนี้เพียงเล็กน้อยมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว คุยกันได้นะคุยกันนานๆก็ได้ ก็ เกาะปัญญีนั้นมีอะไรมากมายก่ายกองที่จะคุยนะเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆถ้าพูดอย่างนี้ลูกจะไม่ค่อยเชื่อ พอถึงหน้าเดือน 4นี่จะมี คนเก่งกล้าทางวิชาการอะไรไม่รู้นะ
ใจ
เขาจะเรียก <coughs> จระเข้เนี่ยมา เราเล่นอยู่กลางเนี้ยข้างหน้าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นทุ่งทราย เราเล่นกันอยู่ก็แกก็เรียกจระเข้มาแล้วแกก็นั่งบนหลังจระเข้แล้วก็เวียนรอบเกาะสามรอบแล้วปล่อยจระเข้ไปถ้าในสมัยนี้ ไม่มีใครเชื่อ แต่เราเด็กๆอะไรผมอยู่ป.2 ป.3เราโหกันเลยนะมีอกมีใจอะไรอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ มันเฉพาะตัวของแต่ละคนที่ มัน ไม่เหมือนกันนะก็ตรงนี้ยุติไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปตรงอื่นนะขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ